สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเปลี่ยนแนวมารีวิวไมโครโฟนราคา สองพันห้าร้อย บาท ผมตัดใจซื้อ เพราะอยากให้รางวัลกับชีวิตบ้าง รายได้จาก YouTube ก็ยังไม่มี แต่ก็ <laughs> ซื้อกล้องไม่ใช่สิซื้อไมโครโฟนราคา สองพันห้าร้อย ไปละ SR-MV สองพัน รุ่นคือชื่อรุ่นครับ เอ่อ แล้วก็ยี่ห้อ Saramonic ก่อนหน้านี้ได้ซื้อกล้องเว็บแคมที่มีไมโครโฟนในตัว ผมดูแล้วเสียงมันก็ไม่แจ่มแถมกล้องอีก ก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็นอันนี้บ้าง ก็ใช้ดีครับ แนะนำว่าใช้ดี ที่จริงตั้งใจจะซื้อยี่ห้อโบย่าแต่แพงกว่านี้ เกรดน่าจะดีกว่านี้ พอเราเปิดเข้ามาเนี่ย ผมก็ได้ จริงๆก็ได้เอาออกไปแล้วนะ มันก็จะมีสายเนี่ยนะ สายตัวนี้ด้านหนึ่งก็เป็น Type C อีกด้านก็จะเป็น Type C เหมือนกัน มัน มัน มันคือสองด้านเนี่ยเป็น Type C ทั้งสองด้าน สามารถเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ กับเสียบเข้ามือถือก็ได้ เขาให้มาสองเส้น เส้นหนึ่งด้านหนึ่งเป็น Type C เสียบเข้ากับไมโครโฟน อีกด้านหนึ่งเป็นพอร์ต ยู เอส บี เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นั่นหนึ่งเส้น เส้นที่สอง เส้นที่สองนี่ เอ่อ เป็น Type C ทั้งสองด้าน เสียบเข้ามือถือแบบ Type C แล้วก็เสียบไมโครโฟน มือถือไหนเป็นรุ่นของหัวเสียบแบบเดิมก็ต้องไปหาตัวต่อมาต่อเพิ่มครับ นะครับ เราแกะมาจากกล่องแล้วเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ยี่ห้อ Saramonic ด้านหลังก็จะมีปุ่มเสียง ปุ่มไมค์แล้วก็จะมีพอร์ต Type C สำหรับเสียบกับพอร์ตของคอมพิวเตอร์ แล้วด้านขวาก็จะมีที่เสียบหูฟัง มีขาตั้งกันกระแทก อันนี้สามารถปรับได้ ขณะเดียวกันขาตั้งตรงนี้สามารถถอดสกรูออกได้ตรงนี้ฮะ ตรงที่นิ้วโป้อยู่เนี่ย สามารถถอดแล้วก็เอาตัว ตัวไหนอะอยู่ไหนละ ตัวน็อตเมื่อกี้ เออ ผมก็เล่นซ่อนหา ตัวน็อตตัวนี้สามารถใส่แทนฐานข้างล่างสำหรับติดตั้งกับไมโครโฟนของกล้องวิดีโอได้ สำหรับนักข่าวก็ได้ จริงๆ จริงๆไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมโครโฟนของพวกนักพากย์นักข่าว แต่นี่เราอยากได้เสียงดีๆ เราก็เอามาใส่ ถ้าเราอัดแล้วเราไม่ใส่หูฟังจะไม่ได้ยิน เพราะว่าแม้แต่เราเปิดเสียงลำโพงก็จะไม่ได้ยินเสียงต้องเสียบหูฟังไปด้วย แต่อาจจะมีวิธีที่ไม่ต้องเสียบหูฟัง แต่ผมผมผมยังไม่รู้ว่าทำยังไง แต่ว่าถ้าเสียเสียบหูฟังแล้วเสียงจะแจ่มมากเวลาเราคุย เหมาะสำหรับพวกสตรีมเมอร์ เกมพวกสตรีมไลฟ์สด ในกล่องเนี้ยสำหรับในกล่อง เราเปิดกล่องมาก็จะเจอตัวนี้ ตัวนี้เป็นคู่มือที่เขาบอกวิธีการต่อ ต่อยังไงบ้าง คอมพิวเตอร์ก็ต่อได้ มือถือก็ต่อได้ อันนี้ที่เสียบหูฟัง อันนี้สำหรับตัวเมื่อกี้ นี่ตัวนี้คืออันนี้สำหรับติดไมโครโฟน ที่ยื่นเข้ามา และถ้าสีเขียวก็แสดงว่าเสียงเข้า สีแดงเสียงไม่เสียงไม่เข้า ส่วนตัวนี้ก็ต่อคอมพิวเตอร์ ที่เมื่อครู่ผมกำลังต่ออยู่ นี่แล้วก็มีปุ่มปรับเสียงสอง สองปุ่ม อีกด้านหนึ่งก็เป็นอีกภาษา เหมือนกันคนละภาษา ส่วนกล่องนี้กล่องตรงนี้ ตรงนี้ก็ถ้าเราแกะออกมา อันนี้ผมเอาของข้างในมา จะเป็นสายสองสาย สายเส้นหนึ่งก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี ด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านของสายก็จะเป็นพอร์ต Type C สามารถเสียบหลังตัวนี้ได้ หลังไมโครโฟนก็จะเป็น Type C นี่ Type C เหมือนกัน อีกด้านก็ไปเสียบกับพอร์ต ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ ส่วนถ้าใครมีกล้องก็เสียบกล้องแยกไปได้ แล้วก็อีกเส้นที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมมัดไว้ ด้านหนึ่งเป็น Type C อีกด้านของสายก็เป็น Type C ไอตัวนี้ใช้กับมือถือ เสียบกับมือถือแล้วก็อีกสามารถคุยได้เป็นเครื่องขยายเสียง นี่นะครับ แต่ว่าในคู่มือเขาบอกว่า compatible with อะไรนะ with เอ่อ คอม เอ่อ โน้ตบุ๊กกับ กับมือถือ เขาบอกใช้ได้ดีสำหรับโน้ตบุ๊กกับมือถือ แต่คอมพิวเตอร์นี่ผมลองใช้แล้วก็โอเค ต้องลองครับ เดี๋ยวได้ของใหม่มาอีกจะมารีวิวต่อครับ ที่หลายอย่างซื้อมายังไม่ได้รีวิว เพราะว่าดูแล้วยังมีอย่างอื่นน่าทำคลิปมากกว่าก็เลยยังไม่ได้รีวิว นี่นะครับ น่าสนใจมากตัวนี้ ตัดใจซื้อนะครับ ราคาจริงๆนะมากกว่า สองพันห้าร้อย แต่ว่าผมซื้อเขาลดราคามาก็เหลือประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยครับ ใช้ดีครับ ลองใช้มาสัก สองสาม คลิปแล้ว แนะนำครับ youtuber มือใหม่ ก็ไม่ต้องซื้อขนาดนี้ก็ได้ แต่นี่ผมเพียงแต่ต้องการให้รางวัลกับชีวิต ก็เลยซื้อมาเป็นของเล่นครับ ของเล่นของผมเอง ยี่ฮ้อ Saramonic สวัสดีครับ ขอบคุณที่ตามรับชมช่องเฮงตลอดศกครับ วันนี้ก็เปลี่ยนแนวคลิปใหม่ครับ ชั่วคราวครับ หลักๆยังคงทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องให้กำลังใจคนเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ